ช่วยอะไรเลย
ชัวอะไร เออ
ไม่แต่ถ้าพี่ซูบอกว่าอะไรรู้ป่ะสงสารพี่ซูพี่ซูพูดไม่ทัน
โอเคเงียบ Quiet moment for
Wait, I have power bank.
อ๋อ นี่ไง power bank ของดิฉัน No, no, over there under my bag. Oh, thank you.
เขาเป็นของ Miss Universe Thailand
ของออกาแต่จริงๆ ขายไม่ได้เพราะว่ามันมันหมด มันหมดสต็อกแล้ว ไม่งั้นนาทาเลียเปิดตะกร้า
มารีเติมปาก
ไม่ไม่เติมปากครับวันนี้มะลิบอกว่านาตาเลียมาชิวๆนะ
ตอนนี้ในด้อมพี่ซูอะ
I บอกอยู่ว่า I ทาลิปสีแดง แล้ว I ตั้งใจเอาเสื้อมา
ตอนเนี้ยในด้อมพี่ซูพูดว่าสงสารพี่ซูอ่ะพี่ซูพูดไม่ทัน
โอเค โอเคโอเค พูดอะไรจะพูดอะไรถึงเราโอเค
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่ซูแค่รอจังหวะเสียบเฉยๆเลยตอนเนี้ยไม่ได้
ไม่มี
พี่สุน่าจะเหนื่อยมากแล้วมาเจอเราอีก พี่สุคิดว่าอ๋อ today I'm off.
ไอไอ love สี เสื้อพี่ซูสิ
ไม่คือตอนเนี้ยอยากรู้ว่า พวกอยู่ใส่เอ็มร้อยห้าสิบในผักผักบุ้งเมื่อกี้หรือเปล่า
No มันจืด
มันอยู่ในหัวใจ
ไม่เก็ตมุกอีก
มันอยู่ในเลือดเรา เราเกิดในน้ำเอ็มร้อยห้าสิบ
Howdy. มะลิขนลุกอะเพราะว่ามันหนาว
เอาเราอยู่
อืม
มะลิหนาวไหม
ร้อน
ต้องเลเซอร์
ฮะ
ฮะขนลุกก็ต้องเลเซอร์ขน get ปะ
ขนลุกก็ต้องเลเซอร์นะทุกคน
พี่ซื้อพี่
วินเซนต์คลินิก
โอเค เนี่ย
เออสปอนเซอร์หลัก <laughs> สปอนเซอร์หลักเออมันยังขายของได้นะทุกคน
เฮ้ยไอไอได้ voucher นี่ว่า
มีคนบอกพี่ซูช่วยด้วย
อืม หนึ่งหนึ่งหกเก้ามีคนหมดสติ
พูดถูกแล้วพูดถูกแล้ว
พี่ซูด่วนพี่ซูขำจนขีด
ไม่ต้องคิดเดี๋ยวเรา ซี พี อาร์
We are the world.
โอ้โห
Why you don't have filter? I'm gonna use filter now.
um it's real natural beauty.
No, it's not.
ว่าทำไมวันนี้ไม่มีคนใส่เสื้อสีเขียวยกเว้นนะมาริ
ก็มะลิ
เพราะว่า
อ๋อนี่ไงเราเป็นใบของมะลิแล้วมะลิก็ใส่เป็นดอกมะลิ
ใช่
เขาบอกหนึ่งหกหกเก้าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งหกเก้า
This is my filter thing.
โอเค
เก้าเก้าเก้าติดต่อตาย มีใคร
That movie was so long ago. I เคยดูนะเรื่องนั้นน่ะที่พี่เวย์ไทเทเล่นปะ
ไม่ไม่ใช่อนันดาเหรอ
เรื่องอะไรนะ เรื่องอะไร
หนึ่งหนึ่งเอ้ยเก้าเก้าเก้าติดต่อตาย
ไม่ใช่ทั้งคู่ฮิวโก้จ้ะ
อ๋อใช่ หนังแบบ
เอางง
ฮิวโก้เล่นเก้าเก้าเก้าต่อติดตายไงพี่ซู
I don't know. อ๋อต่อติดตาย Oops.
ที่มันมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเทย่าโรเจอร์กับกับเวไทเทอ่ะใครเล่นเรื่องอะไรอ่ะ
เกิดไม่ทันอ่ะ
I only
ว้าย
ตีเก้าเก้าเก้าต่อติดตาย The Park ไอ้หนังลูกชิ้นนั้นน่ะที่มีป้าขายแบบเอ้ยฆ่าคนแล้วก็ทำลูกชิ้นกับ
อันนั้นมันใหม่เจริญปุระเรื่องเชื่อก่อนชิมไม่ใช่เหรอลูก
เออมันเก่ามากอ่ะ
อันนั้นน่ะ
เพราะเพราะว่าตอน I แบบประมาณสิบเอ็ดอยู่ที่สวีเดนอะ ยาย I จะชอบส่งไอ้ดีวีดีจากไทยหนังไทย ให้ I ดูอะ
เออ ดีวีดีเนาะเมื่อก่อน
เออไม่ใช่ดีวีเออดีวีดีใช่
ไม่แต่เก้าเก้าที่อยู่เอ่ยถึงอะอาฮิวโก้กับซีริต้าเจนเซ่น
โอ้ยสิบเอ็ด I ชอบ
นาตาเลียมีคนบอกให้นาตาเลียโทรหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
เฮ้ยโอเคนาทาเลียเกิด รู้ไหมกี่กี่โมงหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
เค เอฟ ซี
ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ก็คือ
เค เอฟ ซี เหมือนกัน
ไม่ใช่พิซซ่าฮัทหรอ
มันด้วยกัน
โอ้ what หนึ่งห้าศูนย์นี่แหละที่นาทาเลียชอบกิน เค เอฟ ซี เพราะว่ามันอยู่
นาตาเลียเขาไม่ให้ยูบอกเวลาเกิดชาวบ้าน
แต่เขาเขาไม่รู้ว่าเราเปิดเอ้ยเราเกิด
อ้าวทำไมอ่ะ
morning or night ค่ะ
อ่าโอเค
หรอ
But it has only two.
เก่งมาก
ดูบัลลียิ้มเจือน
ไม่ได้งงอะไรหนังอันนี้ไม่เคยดูหนังไทยเลย
You should
จริงเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้แค่
at least do shutter
ไม่ได้แค่ดูหนังกับยาย่ากับณเดชน์
ละคร
ใช่ละคร
ละครช่องเจ็ดไม่ดูเหรอ
คนดู คนดูเพราะว่าอายุในหนังนั้นอะ
ละครช่องเจ็ดยังไม่เคยมียังไม่เคยมีเวลาดูเลย
บุพาเอ้ย
แหม่
ทำไมไม่ดูละครช่องเจ็ดอ่ะ
กูชงเข้มมากอ่ะ
เพราะว่าดูช่องหนึ่งอย่างเดียว
เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนฟิลเตอร์หน่อย
พี่สูชงเข้มสุดเลยอะ
อะไรเข้มสุด
ชงชง
ชงอะไร
ใช่ ชงเข้มมากแต่ยังไม่มีคนเข้าใจ
พี่สุทำไม
ตรงนี้ไม่เข้าใจหรอก
พี่สุนี่ทำไมวันนี้สวยจัง
เอาจริงวันนี้พี่สูสวยอ่ะ
สวยอยู่แล้วสวยทุกวันค่ะ
อืม
อืม
อยู่
วันนี้พี่สูโซจึ้ง
พี่สุจะกลับไปภูเก็ตไหมหรืออยู่
เออถ้าอยู่ไปภูเก็ต
กรุงเทพ
เอาอยากไปภูเก็ตอ่ะ
บอกนะเพราะว่า มีคนชวน
เหรอ
ใช่
มีชวนไอด้วยเหรอ
ใครใครใครชวน
บอกไม่ได้
ไอไป
อ่ะ
ต้องบอกหลังไมค์
ด้วยได้ไหม ไอไปด้วยได้ไหม
ได้สิ
โอเค
เขาอยากไปด้วยอ่ะ
ไปสิ
อยากไปกินโกเบนอ่ะ
แต่มันจะมีร้าน
ข้าวต้มเหรอ
มา
ใช
ข้าวต้ม
บาร์อะไรสักอ่ย่างที่อยู่ใกล้ๆคาเฟ่เดลมาร์ไก่ย่างอร่อยมาก
ใช่พี่สูอยากไปกินข้าวต้มข้าวต้ม
roast roast chicken อร่อยมาก อ่ะทำไม
อีก
อ่ะพี่สูไปไปไปไม่ชอบพูดพี่สูอ่ะมันไม่มันไม่เข้าอ่ะ
อะไรนะ
สูอ่ะชอบ
พูดน้องซูก็ได้
อ้าวไม่ได้
ไม่ได้
no ไม่ได้ไอ you มี plan ไปภูเก็ตไหม
น่าจะมีแต่ว่าต้องเป็นหลังเดือน หลังเดือนนี้ Wait, do we have <gasps> ผมร่วง Do we have this after party thing on the the third?
เออ
But maybe next month.
มี มีมีมีคนพูดว่าวันที่สามแต่เรา
Next month, the first Saturday.
ฮะ
อ่าใช่
The first อันนี้เขาเขียนอะไร
The first day
มาลิไพ
ก็ The
ไพ
ไปดูไปดู
first day คือวันที่สามไงลูก
สูแสดงเรื่องสีเทพผู้พิฆาต
อ่ะหยุดหยุดหยุด
ของพี่สุริแน่นอน
อ๋อก็เขาพูดว่าของพี่สุ
อ๋อ
you เคยดูพี่ซูเล่นเป็นคาร่าในบุพเพสันนิวาสไหม
หนูเคยเห็นคลิปที่
No.
TikTok ที่พี่สุส่งไฟไปหาคน
I อินมาก I
มะลิก็ดู
ว่าแบบแบบ Harry Potter เหรอแบบ Wizard
มะลิ
ไม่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 แฮร์รี่พอตเตอร์ลูกไม่ไม่แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ไม่ใกล้เลย
Dragon Ball
มันคือเทพมันคือมันคือเทพอัคคี
no
มะลิอยากไปดูนะมะลิตั้งใจดู
พ่นไฟ
ดูหน้านานาตาเลียนาตาเลียไม่รู้จักเทพอัคคี
TikTok
no no ดราก้อนบอลสิ
แล้วคนหนึ่งเขาก็บังไฟฟังไฟแบบนี้แล้วเขาก็ส่งไปให้พี่สุคืน
ก็คือเป็นแบบเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่
มัน
มะลิอยากดูมากเลย
เออประมาณนั้น
อ่ะโอเค Dragon Ball จบ อยากดูอ่ะมาบุไฮมาบุไฮ
ไปดูนี่
มาพูดใคร
you เคยดูพี่ซูเล่นบุพเพสันนิวาสไหมล่ะ
I ไม่เคยดูอะไรเลย
พี่ซูเล่นคาร่าคนอิน
I ดูแค่บางระจัน
คนอินทั้งประเทศเลยนะตอนพี่ซูเล่นคาร่า
ทุกคนมะลิอยากได้ปราสาทที่ account มะลิมาริสาวารุณี
ใครประสาท
ปราสาทเป็น
เป็นสติกเกอร์ปราสาท
ประสาทแปลว่าอะไรอ่ะ
castle ไงสติก เกอร์ที่แพงที่สุด
Can I have a castle?
ปราสาทหรือปราสาท
ปราสาท ปราสาทใน TikTok เนี่ยพี่ซูสติกเกอร์ที่กดส่งอะ
ปราสาทแปลปราสาทคืออะไรอ่ะ มีคนแปลปราสาทให้นะฉันเรียนหน่อยมันคืออะไรปรา
castle
ฮะ
castle ไง
อ๋อ castle อ๋อที่อยู่พูด
yes
ทั้งวันตั้งแต่ I มาในคอนโด
ทุกคน
มาริก็พูด I อยากได้ปราสาทปราสาทมันปราสาทใครปราสาท คิดว่าแบบ
หรือว่าปราสาทเนาะ
ใช
ทุกค่นมะลิเคยรักผู้ชายคนหนึ่งที่สระกราวที่มะลิอายุยี่สิบสิบสอง
ฮะ กบสับอะไร
สกราวก็
สระกราวเป็นแบบ เอ่อ
คิง
country
village countryside
yes countryside
ออกมานอก
แล้วหนูเพิ่งเล่า
ก็ก็
หนูเพิ่งเล่าให้ยายฟังที่หนูรักใครยายหัวเราะมะลิมากยายบอกไปรักรักอะไรเขาตัวเล็กกว่ามะลิตั้งเยอะเขาแบบตรงนี้
มารีเคยไปพบรักกับผู้ชายที่สอกกราวแล้วนาตาเลียก็บอกว่าไม่ใช่ที่บ้านนอก
ถ้าเขาเป็นคนดีโอเคแต่ถ้าเขาไม่ดีอ่ะ ไปเลย
ไม่ตอนนั้นมะลิสองมะลิน่าจะจีบไม่ใช่รัก
สิบสองควรไปเรียนปะ
Really?
ไม่
<laughs> โซแรงมาก
มะลิมามะลิมาเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยทุกปีไงครั้งหนึ่ง
ช่วงซัมเมอร์ใช่ไหม
อืม
เหมือนกัน
เป็นคนไทยเหรอเป็นคนไทยเหรอ
อยู่มาจีบ
ใช่
หล่อป่ะแต่อาเป็นคนเป็นผู้ชายไทยแท้หรือว่าเป็นตีหรือว่าเป็นอะไร
เป็นสิบ
ซอกราวอะ
เขาอยู่สระกราวไง
ซอกราวพี่ซูยูโนซอกราว
เป็นเป็นเมืองหรือว่าเป็นบ้านนอก
บ้านนอก
บ้านนอก
บ้านนอกเล็กๆที่มีบัวเยอะกว่าคน
โอเค
<laughs>
อุ๊ย
แล้วเขาเป็นบัวปะ
ไม่เขาไม่ใช่เป็นบัว เขาเป็นคน
I'm just asking เพราะว่านาทาลีอยากเรียนรู้
ใช่
อะไรที่เกี่ยวกับ
แล้วคนอะไรจีบวัว
เออ
บัว
มันก็มี
โอเคแสดงว่าไม่หล่ออาจจะผิวแทนนิดนึงเป็นแบบ farmer boy
ชอบอ่ะ
ชีสิบสองไงชีไม่รู้เรื่องชีแบบโอ้ผู้ชายได้
ใช่
ปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่
มะลิก็จะเขินถ้าเขามาบ้านยายมะลิจะไม่พูดเลย
มาลิหรือว่ายายไม่พูด
อะไรนี่แหละไม่พูด
แล้วยายจะไม่พูดทำไมลูก
แล้วมะลิจะพูดมากแล้วที่คนนี้มามะลิไม่พูดเลย
แล้วแล้วคุณยายพูดอะไรปะ
ไม่คนยายหัวเราะหนู
อยากถามพี่ซูมากว่าตอนอยู่ในกองอยู่กันสามคนพี่ซูปวดหัวไหม
คือปกติอะซูจะไม่ค่อยเจอมาริกับนาตาเลียรวบอยู่ด้วยกันซูจะแบบเจอซูกับมาริหรือว่าซูกับนาตาเลียแต่รวบกันแบบมัดรวมอะน้อยมากเพราะฉะนั้นแบบ
เพราะว่าเราเป็น love triangle
เพิ่งเป็น Love Triangle ไอ้ขำมากตั้งแต่คลิปเมื่อวานอ่ะที่เขาแบบแปะใส่เพลงอันนั้นอ่ะรักรักซ้ำซากเออเพลงไทยไอชอบเพลงนั้นนะตั้งแต่เด็กอ๋อชอบมาก
รักสามเศร้า ยูชอบเพลงเก่ามากเลยยู
ก็ไอแค่ฟังเพลงไทยอ่ะยุคนั้นอ่ะก็มันเป็นเวรกรรม
ถ้ามารีไป The Voice ยูต้องไปไอ้นี่นักร้องเสียงเพี้ยนอะ
ชีไป The Master Chef
ที่อยู่ แบบมี กำแพงปะ
No no no
ไอว่าพวกยูสองคนน่ะควรจะไปออก Workpoint รายการอะไรนะทุกคน
ชิงร้อยชิงล้าน
ได้ชิงร้องชิงล้านอ่ะ
เออ
มากอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะ
เฮ้ย รู้ไหม ไปตรงไหนที่เขาร้องเพลงใช่ไหม
บ้านนอก
เอ้ยมะลิยังไม่เป็นดาราที่ที่เขาร้องเพลงดาราร้องเพลงใช่ไหมแล้วเขาเปิด
กำแพง
อ๋อไปได้สิ
ไปได้สิ
เหรอ
เออ
แล้วทุกคนถ้าถ้ากำแพงเปิดทุกคนบอกใครอ่ะ
ไม่ก็จะก็จะแบบอ้าคนที่ชอบบัว
เดี๋ยว
เออ
มาเคาะประตูมาเลย
เออ
มีคนบอกมีคนบอกในรอบพี่ซูให้พวกยูเป็นไมค์ปลดหนี้
แปลว่า
ไมค์หมดหนี้
ว่าอะไรนะ
เป็นรายการไมค์หมดหนี้ไงร้องเพลงหาเงินหาเงินใช้หนี้